อ่ะ
สตอม ลักกี้ โอ้โอ้ลักกี้ขา
อ่ะ
ลักกี้ โอ้ยลักกี้บน
โอ้โห
สตอมครับ สตอมครับสตอมครับ บนบนว้า
ตอนนี้ก็ ห้าสิบวันโอ้โห
โอ้โห
ห้าสิบวัน มางี้มางี้อ่า
เอาหามามาทางนี้มา
อ่าอ่าอ่า
ทางนี้เนี่ย
มาเร็ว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 
เอ อ อาจจะเอาขวดพี่แล้วเอาขี่คอ
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่ะอ่ะ
อ่าอ่า
พี่เองคาบมาให้อีกแล้วมาลุกมา มาแล้วพี่เองเอาบอลมาให้ของเล่นมาให้แล้ว กี้ค่ะ กี้ค่ะ กี้ค่ะ
ไหนสตอมไหนสตอมสตอม
ป๋าเหยียบได้เหรอ
สตอมมาเร็วเร็ว อ่า อ่า เอออ่า
เอ้ยเอ้ย ตอมกันลักกี้
อืม
นี่ของหลอกล่อมาแล้วพี่เลี้ยง
อืม
หาน้อง คนชอบเลี้ยงน้อง
เลี้ยงน้องหลบหลบคนเลี้ยงน้องอ่ะ
หลบก่อนเลี้ยงน้องหลบหน่อยอ่ะ
อืม
ว่า
<laughs>